เป็นนักธุรกิจชาวอิตาลี ที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากการเป็นอดีตประธานสโมสรฟุตบอลอินเตอร์มิลาน ข้อมูลส่วนตัวและภูมิหลัง วันเกิด 16 พฤษภาคม คศ 1945 สถานที่เกิด เมืองบอสโค ชิเอสโนวา ประเทศอิตาลี ครอบครัว เขามาจากครอบครัวที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียง เป็นบุตรชายของอันเจโล โมรัตติ ซึ่งเป็นนักธุรกิจน้ำมันที่ประสบความสำเร็จ และเคยเป็นประธานสโมสรอินเตอร์มิลาน ในช่วงยุคกรานเดอินเตอร์ อินเตอร์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในทศวรรษ 1960 ธุรกิจหลัก เขาเป็นผู้บริหารและผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ Saras Group ซึ่งเป็นบริษัทกลั่นและจัดจำหน่ายน้ำมันข้ามชาติของอิตาลี